สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมงั้นผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ่า เรื่องที่จะมาคุยในวันนี้นะ ก็เกี่ยวกับอากาศในเมืองไทยนะครับผม ตอนที่ทำคลิปอยู่ตอนเนี้ยโอเค มันก็เป็นอยู่ในหน้าหนาวแหละแต่หน้าหนาวในเมืองไทยยังไงนะ มันก็ร้อนอยู่ดีใช่ไหมครับผม คิดดูว่าถ้าเกิด อุณหภูมิข้างนอกเนี่ย ประมาณสักเอ่อสี่สิบองศา เอาแบบร้อนเวอร์ๆเลยนะ คิดดูแล้วกันถ้าเกิด อุณหภูมิภายในรถยนต์ของเราเนี่ย จะขึ้นไปประมาณเท่าไหร่ ผมว่ามี แปดสิบ องศาแน่ๆเลย และถ้าเกิดเพื่อนๆนะ เอาของบางสิ่งบางอย่างนะครับผมมาวางไว้ในรถ คิดดูแล้วกันว่าของอันนั้นเนี่ยอาจจะทำอันตรายต่อรถยนต์ของเราได้นะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วว่ามีของอะไรบ้างนะที่แบบห้ามเลย ห้ามเอาวางวางทิ้งไว้ในรถเลยนะครับผม มาชมกันครับ หนึ่ง ไฟแช็กหรือบุหรี่ไฟฟ้า ท่านที่สูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ต้องระวังอย่างยิ่งอย่าทิ้งไฟแช็กหรือบุหรี่ไฟฟ้าไว้ภายในรถเป็นอันขาด เพราะถ้าหากลืมไว้วางไว้บนคอนโซลหน้ารถและจอดตากแดดเป็นระยะเวลานานๆ โดนแสงแดดที่มีความร้อนสูงมากระทบ ลองนึกภาพตามนะครับผม เหมือนคุณเอาไฟแช็กไปโยนใส่กองไฟ มันก็ระเบิดใช่ไหมครับ และถ้าคุณทิ้งไฟแช็กไว้ถูกแสงแดดที่มีความร้อนสูงกระทบเป็นเวลานานๆ มันอาจจะทำให้เกิดระเบิดได้เช่นกัน ถ้าระเบิดขึ้นมาโชคดีหน่อยก็แค่มีรอยดำที่คอนโซลครับ และกระจกรถยนต์อาจแค่แตกร้าว แต่ถ้ามันซวยมากๆเลยนะครับ ก็ทำให้รถยนต์ที่ท่านรักนั้นไฟไหม้ได้นะครับ เช่นเดียวกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับผม แน่นอนว่ามันมีแบตเตอรี่ในตัว ถ้ามันร้อนมากๆ แบตเตอรี่อาจจะระเบิดออกมาได้เช่นกันครับ สอง กระป๋องสเปรย์ สีสเปรย์นะครับ หรือกระป๋องน้ำยาใส่ผมต่างๆ ที่มีการอัดแก๊สไว้ภายใน อันนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่ามันรุนแรงกว่าไฟแช็กซะอีก เพราะเมื่อไอ้เจ้ากระป๋องพวกนี้นะครับ ถูกความร้อนเป็นระยะเวลานานๆ จะทำให้สารเคมีและก๊าซในกระป๋องนะครับ เกิดการขยายตัว และอาจเกิดประกายไฟหรือระเบิดออกมาได้ ไฟไหม้รถแน่นอนครับอันนี้ทางที่ดีนะครับ นำลงติดตัวไปด้วยจะปลอดภัยกว่าครับ สาม แบตเตอรี่สำรองหรือโทรศัพท์มือถือ แบตเตอรี่สำรองนะครับหรือ power bank เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่หลายคนมักพกติดตัวอยู่เสมอ ซึ่งในแบตเตอรี่สำรองนะครับจะประกอบไปด้วยสารลิเธียมที่ไวต่อการทำปฏิกิริยา หากอยู่ในพื้นที่ที่มีความร้อนสูงเป็นระยะเวลานานๆ มันจะส่งผลให้เกิดการลัดวงจรจนทำให้เกิดระเบิดขึ้นได้ ซึ่งถ้ามันระเบิดส่วนมากนะครับจะเป็นการพุ่งของเปลวไฟทำให้อุปกรณ์หรือแผงคอนโซลในรถได้รับความเสียหาย หากไฟเกิดลุกติดขึ้นชิ้นส่วนภายในเช่น เบาะนั่ง แผงบุหลังคา หรือไม่ก็คอนโซล งานหยาบเลยละครับ บอกเลย เพราะมันอาจจะลุกลามบานปลายจนกลายเป็นไฟไหม้รถทั้งคันได้ โทรศัพท์มือถือก็เช่นกันนะครับ ถ้าทิ้งไว้ในรถนานๆ มันอาจจะพังได้ หรือไม่ก็แบตเตอรี่ภายในมันอาจจะระเบิดออกมาได้เช่นกันครับ สี่ แผ่นยางกันลื่นหรือของที่ทำจากยาง พวกแผ่นยางกันลื่นหรือของเล่นนะครับ ของประดับที่ทำจากยาง มันมักจะไม่ถูกกับความร้อน ซึ่งถ้ามันโดนความร้อนมากๆ จะทำให้เกิดการละลายติดกับแผงคอนโซลได้ เช็ดยากออกมากๆเลยนะครับ ผมบอกเลย แถมมันยังทิ้งร่องรอยด่างแบบถาวรเช็ดไว้ไม่ออกด้วย ฝากไว้บนคอนโซลรถคันงามของเราไว้ดูต่างหน้าอีกดังนั้นนะครับผมทางที่ดีไม่จำเป็นก็อย่าเอาของพวกนี้มาไว้บนคอนโซลรถดีที่สุดเลยครับ ห้า แว่นตา หลายคนนะครับอาจจะเก็บแว่นตาหรือแว่นกันแดดไว้ในช่องเก็บของหรือไม่ก็ไว้หน้ารถแต่รู้หรือไม่นะครับว่าความร้อนนั้นสามารถทำให้กรอบแว่นบิดเบี้ยวได้ นอกจากถ้าคุณวางไว้บนคอนโซลหน้ารถมันอันตรายหนักมากเลยนะครับ เพราะเลนส์แว่นตาที่คุณวางไว้ในจุดตกของแสงสามารถรวมแสงจนทำให้จุดใดจุดหนึ่งในรถร้อนจัดเหมือนแว่นขยายที่คุณครูเคยทดลองตอนเด็กๆนะครับ ให้เอาไปส่องกับแสงแดดแล้วมันสามารถจุดไฟได้ แว่นตานะครับก็ทำแบบนั้นได้เช่นกันครับ ถ้าคุณโชคร้ายมันสามารถเกิดไฟลุกไหม้รถยนต์คุณได้เลยทีเดียวนะครับผม เป็นไงกันบ้างผมกับเรื่องราวในวันนี้ครับ อากาศร้อนๆนะครับผมไม่ว่าฤดูกาลไหนนะครับ มันก็ร้อนเหมือนกันนะครับผมกับห้าสิ่งที่ห้ามมาไว้ในรถเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ขนาดเรามานั่งอยู่ในรถเนี่ยแป๊บเดียวเองนะ ไม่เปิดแอร์นะ ยังเหงื่อไหลใครย้อยเลย แต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับผมกลิ่นเหงื่อของผมนะ ไม่สามารถทำอันตรายใครรอบข้างได้เลยนะครับ เพราะผมใส่เสื้อยืดของลอสโซ่นี่เองนะครับผม ซึ่งเนื้อผ้านะครับค่อนข้างจะนุ่มสบายนะครับ ไม่มีกลิ่นอับนะ แห้งเร็วถึงแม้ว่าเราจะมีเหงื่อออกมามากขนาดไหนก็ตามนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมไม่ว่าจะอากาศเป็นยังไงนะ เราสามารถหยิบมาใส่กันได้ทุกวันเลยนะครับ โดยทางแบรนด์ของลอสโซ่นะครับผมก็ไม่ได้มีแต่แค่ชุดชั้นในชายนะครับ ก็ยังมีอาทิเช่น เสื้อ กางเกง ชุดกีฬา ถุงเท้า รองเท้า ทั้งของเด็กและผู้ใหญ่มีทุกสีทุกไซส์กันเลยนะครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับผมก็มีมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งออนไลน์หรือออฟไลน์นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม ยังไงผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ